ผู้สูงอายุเป็นบุคคลที่มีคุณค่าของสังคม เพราะเป็นผู้ที่เคยดูแลบุตรหลาน มีส่วนร่วมในการสร้างและพัฒนาประเทศชาติมาก่อน การที่บุตรหลานดูแลเอาใจใส่ ช่วยเหลือเกื้อกูลบิดามารดา ปู่ย่าตาและยาย เป็นการแสดงถึงการเป็นผู้มีความกตัญญูรู้คุณ ซึ่งถือเป็นสิ่งที่ดีของสังคมไทย คนไทยและคนทั่วโลกต่างเห็นถึงความสำคัญของผู้สูงอายุ วันที่ 13 เมษายนของทุกปี เป็นวันผู้สูงอายุไทย วันที่ 1 ตุลาคมของทุกปี เป็นวันผู้สูงอายุสากล ผู้สูงอายุจะมีสุขภาพดีและมีความสุข ถ้ามีพฤติกรรมสุขภาพที่ดีมาตั้งแต่เด็ก และมีการเตรียมพร้อมล่วงหน้าก่อนการเข้าสู่วัยสูงอายุ เช่น ทางด้านรายได้ ที่อยู่อาศัย กิจกรรมยามว่าง และการติดต่อสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น ประวัติความเป็นมาของชมรมผู้สูงอายุอาสนวิหารนักบุญอันนานครสวรรค์ องค์กรสาธารณประโยชน์ กลุ่มผู้สูงอายุอาสนวิหารนักบุญอันนานครสวรรค์ ได้มีการรวมตัวกันในเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2546 โดยการริเริ่มส่งเสริมและสนับสนุนจากบาทหลวงไพฑูรย์หอมจินดาซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสในขณะนั้น จัดให้มีการประชุมเพื่อเลือกตั้งคณะกรรมการ โดยสมาชิกผู้สูงอายุเป็นผู้ออกเสียงเลือกตั้งกันเอง จากสมาชิกผู้สูงอายุที่มีความตั้งใจเพื่อจะช่วยเหลือในการดำเนินงาน ในปีพุทธศักราช 2547 คณะกรรมการดำเนินงานได้ออกสำรวจผู้สูงอายุที่อยู่ในเขตพื้นที่อาสนวิหารนักบุญอนนานครสวรรค์ เพื่อรวบรวมกลุ่มให้เป็นองค์กรหนึ่งของวัด ตามนโยบายของสังฆมณฑลนครสวรรค์ จากการดำเนินงานดังกล่าว ในวันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2548 จึงได้มีการจัดตั้งเป็นกลุ่ม ต่อมาได้ขอจดทะเบียนจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้รับใบสำคัญแสดงการรับรองเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ตามทะเบียนเลขที่ 1064 ลงวันที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2550 โดยใช้ชื่อว่า ชมรมผู้สูงอายุอาสนวิหารนักบุญอันนานครสวรรค์ ที่ปรึกษา 1. บาทหลวงศิริชาญเอียงผาสุข เจ้าอาวาสอาสนวิหารนักบุญอันนานครสวรรค์ 2. นางศรีสกุลมั่นศิลป์ สมาชิกวุฒิสภา และผู้อำนวยการสภาอภิบาลอาสนวิหารนักบุญอันนานครสวรรค์ คณะกรรมการดำเนินงาน นางสะอางสุรพัฒน์ ประธาน นางฉลวยทวัฒวงศ์ รองประธาน นางลัดดากิจเจริญ เหรัญยิก นางสวัยเกียรติพิริยะ เลขานุการ นางพัชดาเรืองมัจฉา งานทะเบียน นายปรีชาหนุนทรัพย์ ปฏิคม วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้ผู้สูงอายุในเขตอาสนวิหารนักบุญอนานครสวรรค์ ได้รับอภิบาลในด้านสุขภาพอนามัย จิตใจและสังคม 2. เพื่อส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีส่วนร่วมในพิธีกรรมทางศาสนาและกิจกรรมต่างๆ อันจะเป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคม 3. เพื่อส่งเสริมความรัก ความสามัคคี สร้างคุณธรรมจริยธรรม ตลอดจนความสัมพันธ์อันดีระหว่างผู้สูงอายุและบุคคลในครอบครัว 4. เพื่อให้ผู้สูงอายุได้รับการช่วยเหลือทางด้านปัจจัยขั้นพื้นฐาน เสริมสร้างกำลังใจและชีวิตจิตใจในการดำเนินชีวิตในบั้นปลายอย่างมีความหมาย 5. ให้ผู้สูงอายุตระหนักถึงคุณค่า ศักดิ์ศรีแห่งวัยของตน เป็นเสาหลักของครอบครัว เป็นปูชนียบุคคล และเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่ลูกหลาน ผลการดำเนินงานในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา ตั้งแต่เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2553 ถึงเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2554 1. โครงการจัดทำทะเบียนประวัติสมาชิกผู้สูงอายุให้เป็นปัจจุบัน 2. โครงการจัดทำแฟ้มประมวลภาพกิจกรรมผู้สูงอายุ 3. โครงการจัดและสรรหาผู้สูงอายุตัวอย่าง และลูกกตัญญูดีเด่น เพื่อมอบเกียรติบัตรและมอบใบพรของพระสันตะปาปา อันเป็นกำลังใจและภูมิใจแก่ผู้ที่ได้รับ 4. โครงการจัดทำทะเบียนผู้สูงอายุที่เจ็บป่วย และผู้ที่ตกอยู่ในภาวะยากลำบาก เพื่อหาวิธีการช่วยเหลือ 5. โครงการส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีไทยในวันสำคัญ เช่น วันสงกรานต์ วันพ่อ วันแม่ วันคริสต์มาส วันขึ้นปีใหม่ และอื่นๆเป็นต้น 6. โครงการจัดให้ผู้สูงอายุได้ไปแสวงบุญในสถานที่ต่างๆ เพื่อเพิ่มประสบการณ์ 7. จัดทำแผนปฏิบัติงานประจำปี พุทธศักราช 2554 ตามแผนการจัดสวัสดิการสังคมจังหวัดนครสวรรค์ 8. โครงการจัดกิจกรรมกลุ่มรายเดือน แก่สมาชิกผู้สูงอายุ กิจกรรมที่ทำดังนี้ 1. จัดให้ผู้สูงอายุเข้าร่วมพิธีมิสซาบูชาขอบพระคุณ เป็นการเพิ่มความศรัทธาและพัฒนาจิตใจ 2. เชิญพยาบาลตรวจสุขภาพและให้ความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพของผู้สูงวัย 3. ฝึกฝนการออกกำลังกายด้วยไม้พรองและอื่นๆ 4. มีการศึกษาพระคัมภีร์นำพระวาจาไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างมีค่าและมีความสุข 5. มอบของที่ระลึกให้แก่สมาชิกที่เป็นวันเกิดของแต่ละเดือน เป็นการเสริมสร้างและให้กำลังใจ 6. บาทหลวงเจ้าอาวาสจะให้คำอวยพรและให้ข้อคิดที่ดีมีประโยชน์ 7. รับประทานอาหารร่วมกันและแยกย้ายกันกลับบ้านในเวลา 12 นาฬิกา ผลที่คาดหวังและต้องการให้เกิดขึ้น 1. สังคมมีจิตสำนึก เห็นคุณค่า และมีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ 2. ผู้สูงอายุเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นเสาหลักของครอบครัว เป็นสักขีพยานแห่งความเชื่อ ความรักต่อพระเจ้า และต่อเพื่อนมนุษย์ 3. ผู้สูงอายุดูแลซึ่งกันและกัน 4. ผู้สูงอายุรู้สึกว่าตนเองมีค่า มีศักดิ์ศรี และสามารถดำเนินชีวิตในบั้นปลายได้อย่างถูกวิธีและมีความสุข ผลการดำเนินงานตามโครงการและกิจกรรมสำคัญ ในระยะเวลา 6 เดือนข้างหน้า 1. โครงการเข้าเงียบฟื้นฟูจิตใจ และประชุมใหญ่สามัญประจำปีของคณะกรรมการและสมาชิกผู้สูงอายุ วันที่ 15 และ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2554 2. โครงการเข้าร่วมงานชุมนุมผู้สูงอายุระดับชาติ วันที่ 29 ถึง 30 เมษายน พุทธศักราช 2554 จังหวัดนครราชสีมา 3. ดำเนินงานตามโครงการที่ได้ปฏิบัติจาก 6 เดือนที่ผ่านมา